เดี๋ยวคนที่เข้ามาเขาจะเข้าใจผิดไหมอะไรเงี้ยผมไม่ได้สนใจในโอกาสตรงนั้นเลยไม่ ไม่ต้องเข้ามาก็ดีอยู่แล้วครับผมผมใช่ครับใช่ครับผมรู้สึกว่าผมผมอยู่แบบนี้ผมมีความสุขครับ
จะบอกอีกทีว่าฉันรักเธอ จะบอกให้ฟังว่าฉันค้นเจอความหมายของการมีชีวิตอยู่ ก็รู้จากเธอไม่ใช่ใคร จะบอกอีกทีเธอไม่เชื่อกัน จะบอกอีกทีว่า